ความหมายและชนิดของหนังสือราชการ หนังสือราชการ หนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการได้แก่ หนังสือที่มีไปมาระหว่างราชการ หนังสือที่หน่วยราชการมีไปถึงหน่วยงานอื่น หนังสือที่หน่วยราชการอื่นใดซึ่งมิใช่ส่วนราชการหรือบุคคลภายนอกมีมาถึงส่วนราชการ เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้น เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้นตามกฎหมาย ข้อมูลข่าวสารมีหนังสือที่ได้รับจากระบบสารสนเทศ หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้น ลักษณะของหนังสือราชการ แบ่งได้หกอย่าง หนังสือภายนอกคือ หนังสือที่ติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี หนังสือภายในคือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือราชการภายนอก หนังสือตราประทับคือ หนังสือที่ใช้ประทับตรา หนังสือสั่งการ มีสามชนิดได้แก่ คำสั่ง ระเบียบ และข้อบังคับ หนังสือประชาสัมพันธ์ มีสามชนิดได้แก่ ประกาศ แถลงการณ์ และข่าว หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นเพื่อรับไว้เป็นหลักฐานในราชการ